สวัสดีครับพบกับผมหมอยนในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการเปิดไพ่ยิปซี3สำรับนะครับในการอ่านคำพยากรณ์ดวงของผู้ที่เป็นชาววันพุธกลางวันนะครับระยะดวง9วันด้วยกันดวงตั้งแต่วันที่2ถึงวันที่10ธันวาคมนี้นะครับในเรื่องของการงานการเงินและก็ความรักนะครับขอย้ำนะครับว่าเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับคำพยากรณ์ก็มีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยก็ได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านนั้นที่เข้ามารับชมรับฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเพราะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเพราะฉะนั้นพิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจกับท่านนะครับอะไรถ้าไม่ดีก็ทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับหากว่าไม่ถูกอกถูกใจอะไรที่สร้างความขุ่นข้องหมองใจให้กับท่านใดนะครับก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับก็มาดูกันนะครับว่าการเปิดไพ่สำรับแรก9ใบนะครับของชาว วันพุธกลางวันนะครับว่าดวง ระยะดวง9วันนี้นะครับจะเป็นไปในรูปแบบใดบ้างนะครับขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกกล่าวอะไรมาผ่านไพ่ทั้งหมด9ใบด้วยกันนะครับ จากวันพุธกลางคืนมีอะไรดีๆบ้างนะครับ Eight of Wands นะครับ1ไม้เท้านะครับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆโอกาสดีๆที่ถูกหยิบยื่นเข้ามาให้ในช่วง9วันนี้นะครับในเรื่องของการงานที่จะไปสู่ของความเติบโตความรุ่งเรืองนะครับก็มีเข้ามาการเริ่มต้นดีๆนะครับบางคนนั้นที่ว่างงานอยู่ก็มีโอกาสในเรื่องของการถูกหยิบยื่นเรื่องของการงานเข้ามานะครับมีได้งานทำนะครับแม้ว่าท่านบางท่านไม่ได้ไปสมัครงานเอาไว้ก็ตามนะครับก็อาจจะมีผู้ที่ พบเจอแล้วก็เห็นท่านว่างงานอยู่ก็อาจจะมอบโอกาสดีๆในเรื่องของการงานให้ท่านได้มีงานทำนะครับก็เป็นการหยิบยื่นหรือใครที่ไปสมัครเอาไว้นะครับมีการสอบแข่งขันทิ้งเอาไว้หรือไปสมัครเอาไว้อาจจะถูกเรียกตัวก็ไปสอบสัมภาษณ์และก็มอบงาน ให้ได้มีงานทำที่จะมีรายได้ต่อไปนั่นเองนะครับส่วนคนที่ทำธุรกิจอยู่แล้วนะครับ ก็อาจจะ มีขยับขยายธุรกิจเดิมไม่เติบโตมากยิ่งกว่าเดิมหรือไม่ก็อาจจะมีการเพิ่มธุรกิจใหม่ขึ้นมานะครับก็เป็นการเพิ่มสาขาอะไร ที่เกิดขึ้นนะครับหรือธุรกิจใหม่ๆที่มา คู่ขนานไปกับธุรกิจเดิมที่มีอยู่นะครับหรือบางคนนั้นอาจจะมี โอกาสในการได้เรียนต่อศึกษาต่อนะครับหรือคนที่ทำงานประจำอยู่อาจจะได้เรียนรู้อะไรก็มาใหม่ๆเสริมเพิ่มเติมในเรื่องการเพิ่มศักยภาพในเรื่องของการงาน ของท่านที่รับผิดชอบอยู่นะครับก็เป็นโอกาสที่ดี ที่ถูกหยิบยื่นเข้ามาให้ในช่วง9วันนี้นะครับและป้ายใบต่อมานะครับ Nine of ก่อไปกับ Page of Swords นะครับ เด็กถือดาบนะครับ แล้วก็ The High Priestess นะครับ แล้วก็ Three of Cups 3ถ้วยนะครับ แล้วก็ Queen of Wands ราชินีมือถือไม้เท้านะครับ เป็นผู้ที่เก่งอยู่แล้วในเรื่องของหน้าที่การงานมีความรับผิดชอบในที่สูงงานที่ใหญ่ๆนะครับ Page of Wands พยายามจะเด้งออกมานะครับเด็กถือไม้เท้า แล้วก็ Six of Wands หกไม้เท้านะครับการพุ่งเป้าไปสู่ความสำเร็จสู่ชัยชนะในที่ต่างที่ดีนะครับแล้วก็เกิด สำเร็จตามเป้าหมายนะครับได้เฉลิมฉลองในความสำเร็จที่เกิดขึ้น และก็ Strength นะครับ ความแข็งแรงความมั่นคงในทิศทางที่ดีกับการดูแลใจใส่บริหารแต่อาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยยังต้องเหนื่อยอยู่นะครับช่วงนี้ชาววันพุธกลาง วันนะครับ ที่จะให้ไปสู่เป้าหมายของการสำเร็จนะครับไม่ว่าการจะเริ่มต้นอะไรที่มีเกิดขึ้นนะครับก็ พุ่งเป้าไปสู่ความสำเร็จได้เฉลิมความสำเร็จแน่นอนนะครับแต่ว่าอาจจะต้องเหน็ดต้องเหนื่อยต้องทุ่มเท นะครับเพราะว่าการที่จะควบคุม สิงโตสักตัวหนึ่งให้อยู่ในความเชื่องนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับแล้วก็ Nine of Pentacles อัศวินถือเหรียญนะครับก็คือการก้าวไปสู่ความมั่นคงในทิศทางที่ดีที่จะส่งผล ที่จะเกิดคุณค่าตอบแทนเข้ามาในทิศทางที่ดีนะครับ แต่กว่าจะ เกิดความสำเร็จในทิศทางที่ดีนั้นก็อาจจะต้องเหน็ดต้องเหนื่อยในช่วง9วันนี้นะครับที่จะวันพุธกลางวันอาจจะต้องทุ่มเทนะครับอาจจะมีบางสถานการณ์ที่ยังคลุมเครืออยู่นะครับที่มันไม่ค่อยกระจ่างชัดให้กับชาว วันพุธกลางคืนนะครับที่บางสถานการณ์นั้นอาจจะไม่ ขึ้นสู่ความสำเร็จหรือไม่กระจ่างออกมานะครับบางทีก็สร้างความไม่พอใจให้กับชาววันพุธกลางวันได้ด้วยนะครับที่บางสถานการณ์นั้นมันเรียกว่าไม่ถูกใจเอาเสียเลยนั่นก็มีนะครับที่ทำให้ หงุดหงิดได้ง่ายเช่นกันนะครับแล้วก็บางทีก็ อาจจะเชื่อมั่นตัวเองมากเกินไปสักนิดหนึ่งนะครับที่ อาจจะ หัวดื้อหัวรั้นนะครับที่บางทีก็ไม่ค่อย รับฟังในข้อเสนอแนะหรือในเรื่องของผู้อื่นสักเท่าไหร่นะครับ อาศัยในเรื่องของเซนส์สัมผัสในเรื่องของความรู้สึกของตัวเองเป็นหลักนะครับในการที่จะแก้ไขสถานการณ์ต่างๆนั้นก็อาจจะไม่ค่อยพึ่งพาในเรื่องของผู้ที่เป็นที่ปรึกษาสักเท่าไหร่นะครับส่วนมากไพ่ที่ออกมานั้นก็อยู่ในเรื่องของการเปลี่ยนพยายามด้วยลำพังทั้งนั้นนะครับเด็กการเริ่มต้นเรียนรู้อะไรใหม่ไม่เรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับเหมือนนี้ก็เหมือนกันนะครับเด็กถือดาบเป็นผู้ที่ใฝ่หาความรู้ด้วยตัวเองการเปลี่ยนพยายามเสาะแสวงหาทำความเข้าใจนะครับซึ่งไม่ค่อย พึ่งพากับผู้อื่นสักเท่าไหร่แล้วก็เรียนรู้อะไรก็มาสร้างประสบการณ์ก็เป็นเด็กถือไม้เท้าเหมือนกันนะครับนี่ก็ สแตงก็เป็นผู้ที่ทุ่มเทด้วยพลังของตัวเองนะครับในการที่จะบริหารจัดการในทิศทางที่ดีก็เลยอาจจะต้องเหน็ดต้องเหนื่อยเพราะว่าไม่ค่อยพึ่งพาอาศัยผู้อื่นสักเท่าไหร่นะครับไม่ว่าการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆหรือการทำงานที่มั่นคงอยู่แล้วส่วนมากก็จะเน้นหนักไปในเรื่องการรับผิดชอบนะครับ อย่างราชินีถือไม้เท้าก็เหมือนกันนะครับก็เป็นผู้ที่ ทุ่มเทด้วยความรู้ด้วยความสามารถของตัวเองนะครับอาจจะไม่ต้องการผู้สนับสนุนหรือผู้มาช่วยร่วมมือสักเท่าไหร่นะครับก็เป็นผู้ที่ เดินทางสู่ความสำเร็จได้ด้วยดีนะครับกับการได้เฉลิมฉลองกับความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับก็เป็นโอกาสดีๆนะครับที่จะได้เฉลิมฉลองความสำเร็จเกิดขึ้นชัยชนะคว้าดังที่หวังที่ปรารถนานะครับโอกาสของคนที่ว่างงานจะได้มีโอกาสเริ่มต้นนะครับบางคนไปสมัครงานเอาไว้หรือจะสอบเข้าองค์กรอะไรต่างๆนะครับก็เป็นโอกาสดีๆที่จะหยิบยื่นมาให้ ที่จะได้เริ่มต้นในช่วง 9 วันนี้นะครับการขยับขยายอะไรก็จะมีความสำเร็จเติบโตบางคนก็มี งานตำแหน่งประจำนะครับที่บางทีผู้หลักผู้ใหญ่เห็นความรู้ความสามารถนะครับแล้วก็อาจจะเป็นช่วงของระยะในการพิจารณาในเรื่องผลงานที่ใน1ปีที่ผ่านมานั่นเองนะครับกับผลงานที่ อาจารย์วันพุธกลางวัน ทำดำเนินการมานะครับก็เป็นช่วงของการประเมินผล งานช่วงสิ้นปีนี้ก็อาจจะได้รับเรื่องของการ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเพิ่มระดับเงินเดือนเข้ามานะครับก็มีความเติบโตขึ้นมากกว่าเดิมในทิศทางที่ดีนั่นเองที่จะมีเข้ามานะครับ บางคนก็ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความไว้วางใจในทิศทางที่ดีก็มอบหมายในเรื่องของ งานหลักๆงานใหญ่ๆสำคัญนะครับหรือไม่ก็งานระดับปานกลางนะครับที่อาจเป็นผู้ดูแลผู้รับผิดชอบในทิศทางที่ดีก็ได้รับโครงการใหม่ๆเข้ามาที่จะดำเนินการนะครับสู่เป้าหมายของความสำเร็จในทิศทางที่ดีนะครับและก็บางคนนั้นอาจจะมีการขยับขยายในเรื่องของการลงทุนใหม่บางทีก็มีเงินก้อน ที่เก็บไว้นะครับเก็บออมไว้พอที่จะลงทุนอะไรเพิ่มเติมนะครับหรือบางคนนั้น อาจจะไม่มีงานทำแล้วก็ยังไม่มีธุรกิจของตัวเองนะครับก็บางทีอาจจะมีเงินทุนสักก้อนหนึ่งนะครับแล้วก็มองหาทิศทางในการที่จะทำกิจกรรม ธุรกิจอะไรขึ้นมาสักอย่างเป็นธุรกิจส่วนตัวของตัวเองนะครับอาจจะเป็น ระดับเล็กๆปานกลางนะครับที่อาจจะพอสร้างในเรื่องผลกำไรให้เกิดขึ้นในทิศทางที่ดีต่อไปนั่นเองนะครับการเริ่มต้นในช่วงนี้ไม่ว่า ท่านจะลงทุนนะครับก็จะส่งผลไปสู่เป้าหมายได้รับชัยชนะที่จะอาจจะค่อยๆเติบโตในทิศทางที่ดีนะครับแต่ว่าก็จะคว้าชัยชนะความสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีนะครับท่านจะเริ่มต้นในตรงนี้ก็อาจจะไม่มีอะไรที่น่ากลัวไม่น่าหวาดระแวงนะครับเป้าหมายของความสำเร็จนั้นรออยู่นะครับด้วย Three of Cups 3ถ้วยนะครับที่ได้เฉลิมฉลองในเรื่องของความสำเร็จเพราะอย่างไรก็ตามท่านเรียนรู้อะไรก็มาเสริมเพิ่มเติมในทิศทางที่ดีแม้จะมีประสบการณ์มีความสามารถอยู่แล้วก็ตามนะครับแต่ก็ไม่ได้ปล่อยปละละเลยเพียงแค่นั้นนะครับก็มีการศึกษาอะไรใฝ่หาความรู้อยู่เรื่อยนะครับทั้งเด็ก ถือดาบเด็กถือไม้เท้านะครับก็พร้อมที่จะเรียนรู้แล้วก็พัฒนา กับความรู้ใหม่ๆเทคนิคใหม่ๆที่จะสร้างผลงานนะครับบางคนนั้นอาจจะมีการรวมกลุ่มในเรื่องของการทำงานในช่วงนี้นะครับอาจจะรวมกลุ่มกับสมาคมต่างๆที่อยู่ในพื้นที่นะครับเพื่อเป็นการสร้าง ให้เกิดงานเป็นกลุ่มขึ้นมาแล้วก็มีรายได้รายรับเข้ามาเป็นส่วนแบ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับ ก็เป็นทิศทางที่ดีของการงาน ของการทำธุรกิจทั้งธุรกิจรวมกลุ่มเล็กๆในแถวชุมชนนะครับก็เกิดขึ้นในทิศทางที่ดีหรือธุรกิจของบางคนที่อาจจะ อยู่ในระดับกว้างขวางพอสมควรก็มีนะครับ แล้วก็มีความเติบโตในทิศทางที่ดี มาดูในเรื่องของการเงินบ้างนะครับของชาววัน พุธ กลางวันนะครับเมื่อการงานนั้นก็สู่เป้าหมายของความสำเร็จการลงทุนอะไรก็จะเกิดผลในทิศทางที่ดีต่อไปนะครับ งานที่มั่นคงอยู่แล้วก็ รุ่งหน้าต่อไปด้วยดีไพ่เดทนะครับในเรื่องของการเงินนะครับ การจบสถานการณ์อะไรที่มัน เป็นความยุ่งยากในเรื่องการเงินของ ชาววันพุธกลางวันหรือเปล่านะครับ จบสถานการณ์ของความอึดอัดนะครับอะไรที่มันเป็นเคยสร้างความกดดันในเรื่องการเงินให้กับชาววันพุธกลางวันนะครับก็จะทำให้จบสถานการณ์นั้นลง นะครับแล้วก็ไป ที่ผ่านมานะครับ ที่ทำให้ชาววันพุธกลางวันอยู่ในสถานการณ์ที่อาจจะไม่ค่อยสมหวังสักเท่าไหร่นะครับหรือผลของตอบรับกับความสำเร็จนั้นอาจจะไม่เป็นดังที่ใจคิดนะครับการเงินก็เข้ามาอาจจะไม่คล่องตัว ที่ผ่านมานะครับก็ทำให้มีการสะดุด นะครับก็ ทำให้อยู่ในสถานการณ์ของความอึดอัดในเรื่องของการเงินที่ผ่านมานั่นเองของ วันจันทร์นะครับแล้วก็บางคนก็อาจจะในเรื่องของการถูกคดถูกโกงถูกอะไรบิด ปลิ้วในเรื่องของการ เงินหรือเสียประโยชน์อะไรไปนะครับที่ผ่านมา ที่ส่งผลให้ชาววันพุธกลางวันเจอกับสถานการณ์นี้นะครับ แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายนะครับ The Emperor นะครับความมั่นคงทางการเงินก็จะเกิดขึ้นในทิศทางที่ดีนั่นเองนะครับ ก็ ไพ่เริ่มต้นใบแรกก็บอกถึงในเรื่องของการเงินนั้นจะมีการจบสิ้นสถานการณ์ต่างๆนะครับของชาววันพุธกลางวันนะครับถ้าใครที่ผ่านมาอยู่ในส่วนมากในเรื่องของการ สถานการณ์ของการเงินที่มีความอึดอัดไม่คล่องตัวหาทางออกไม่ได้บางคนนะครับสำหรับต้องการที่จะเงินมาหมุนนะครับ และก็ กับการ ได้รับผลประโยชน์ที่เข้ามากับความสำเร็จไม่คุ้มค่าบางทีนะครับเหนื่อยมากนะครับแต่ว่าผลตอบแทนได้มาก็ไม่คุ้มกับที่ค่าเหนื่อยนั่นเองนะครับก็จะ ไม่เพียงพอในการที่เงินจะหมุนที่ผ่านมานะครับและบางคนก็อาจจะเคยเจอกับสถานการณ์ของ ถูกยักยอกเงินบ้างนะครับหรือถูกการลักทรัพย์อะไรออกไปนะครับแต่ไม่เสียเงินเสียทรัพย์สินหรือบางทีท่านอาจจะไปเผลอเรอลืม ทิ้งเอาไว้นะครับก็ทำให้เกิดการสูญเสียในเรื่องของการเงินไปโดยไม่เกิดผลประโยชน์นะครับหรือบางทีก็ ใครใช้เล่ห์เหลี่ยมต่างๆมาในเรื่องของการคดโกงเงินของท่านทรัพย์สินของท่านไปที่ผ่านมานะครับบางคนก็อาจจะไปตกอยู่ในสถานการณ์ของเป็นแพะรับบาปนะครับในเรื่องของการเงินที่ผ่านมานะครับบางทีไปค้ำประกันให้ในเรื่องของการ ทำอะไรก็ตามแต่นะครับให้กับผู้หนึ่งผู้ใดแล้วก็เกิดการบิดพลิ้วขึ้นมานะครับก็กลายเป็นผู้รับ ชดใช้แทน ที่ผ่านมานะครับแล้วก็ บางคนก็ได้รับเงินมา รายจ่ายนั้นมากกว่ารายรับนะครับก็อาจจะอยู่ในสถานการณ์ของความ ไม่สมหวังสมปรารถนานั่นเองนะครับแต่ต่อไปนี้ ในช่วง9วันนี้นะครับสถานการณ์เหล่านั้นก็จะมีการจบสิ้นลงนะครับยุติลงนะครับจากวันพุธกลางวัน จะสร้างรายได้รายรับก็มาสู่ความชัยชนะจากผลของการงานนะครับความสำเร็จที่เกิดขึ้นและก็ความเป็น The Emperor นะครับความมั่นคงในทางงานการเงินนะครับที่งานส่งผลเข้ามาในทิศทางที่ดีและก็มีรายรับรายได้ในทิศทางที่ดีมีความปลอดภัย ในเรื่องของการเงินมีความมั่นคงมากกว่าเดิมนะครับบางคนก็อาจจะมีทิศทางของการเงินที่มาจากต่างประเทศได้ด้วยนะครับเป็นเงินตราจากประเทศก็มาเป็นส่งเสริมไปในทิศทางที่ดีให้เกิดความมั่นคงเกิดความคล่องตัวขึ้นในเรื่องของการเงิน นะครับที่ผ่านมาสำหรับชาววันพุธกลาง วันนะครับที่เจอกับปัญหาต่างๆในเรื่องของการเงินแล้วก็จะออกจากสถานการณ์นั้นนะครับเพื่อที่จะไปสู่ความมั่นคงในทิศทางการเงินที่ดีต่อไปนั่นเองนะครับส่วนคนที่ มั่นคงอยู่แล้วในเรื่องของการเงินที่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็จะมีความมั่นคงต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับที่ไพ่ใบสุดท้ายออกมาในสรุปผลว่าความมั่นคงของการเงินนั้นก็จะมั่นคงต่อไปอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีสำหรับคนที่ไม่มีปัญหานะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับแม้จะมีความมั่นคงทางการเงินก็ตามที่ป้ายขึ้นมานะครับก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับในช่วง9วันนี้นะครับที่ป้ายขึ้นมาที่ต้องป้องกันคืออ่านทั้งที่ผ่านมาของคนที่อาจจะมีปัญหานะครับอาจจะจบสิ้นสถานการณ์นั้นลงนะครับแล้วก็สำหรับคนที่ไม่มีปัญหาที่ผ่านมาก็ให้ระมัดระวังด้วยในช่วง9วันนี้นะครับก็อาจจะมีสถานการณ์ต่างๆเข้ามาได้ด้วยนะครับในเรื่องของทำให้ความผิดหวังในเรื่องของรายจ่ายนะครับมีการผิดหวังในเรื่องของการเงินหรือทรัพย์สินที่ผู้เข้ามาใช้เล่ห์เหลี่ยมต่างๆหรือไป ช่วยเหลือกับผู้หนึ่งผู้ใดนะครับที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์หรือเกี่ยวข้องกับการ สภาวะของการเงินที่ต้องเสี่ยงนะครับในการไปรับรองไปค้ำประกันให้กับผู้หนึ่งผู้ใดอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับถ้าระงับได้นะครับใครที่ช่วงนี้ก็ระงับเอาไว้ก่อนนะครับยุติ สถานการณ์เหล่านั้นใครมาขอร้องไม่ว่าจะสนิทสนมแค่ไหนก็ตามนะครับก็ให้ หลีกเลี่ยงไว้ก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับตัดจบเลยนะครับถ้าใครมาขอร้องให้ไปค้ำประกันไปรับรองในเรื่องของการเงิน ที่สุ่มเสี่ยงที่จะเป็นผู้รับผิดชอบแทนนะครับก็ตัดจบไปเลยนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นมั่นคงในทิศทางการเงินรักษาเงินเอาไว้อย่างปลอดภัยในทิศทางที่ดีนั่นเองนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของความรักบ้างนะครับจากวันพุธกลางวันนะครับว่าความรัก ในช่วง9วันนี้จะเป็น สถานการณ์ใดบ้างนะครับความรักความสัมพันธ์โดยพอประมาณนะครับ The Hangman นะครับ ในเรื่องของการต้องอดทนรอคอยนะครับบางคนอยู่ในสถานการณ์ของการ รอคอยนะครับในความรักความสัมพันธ์แต่รอแล้วก็มีความสุขเบิกบานในทิศทางที่ดีนะครับแม้จะต้อง ใช้ระยะเวลาในรอก็การรอก็ตามนะครับแต่รอด้วยความสว่างสดใสความรู้สึกที่ดีๆนะครับไม่ได้ทุกข์ทรมานอะไรนะครับและก็ Seven of Pentacles 7เหรียญนะครับ คนโสดก็อาจจะมีการเพ่งเล็งกับคนที่ใกล้ชิดในความเป็นเพื่อนนะครับที่หวังจะพัฒนาให้ความรักขึ้นมาเป็นแบบคู่รักนะครับก็กำลังเล็งๆคิดๆพิจารณาอยู่นะครับแต่จะรอโอกาสอยู่นั่นเองนะครับแล้วก็ Nine of Cups 9ถ้วยนะครับ คนโสดที่มีความสุขสำราญเบิกบานใจดีนะครับมีกินมีดื่ม มีนอนหลับพักผ่อนหย่อนใจในทิศทางที่ดีนะครับก็ อบอุ่นดีแต่ก็ระมัดระวังด้วยนะครับหากว่ามีรักเข้ามาแม้ไม่พึงปรารถนาก็ตามนะครับแต่ถ้าหากว่ามีรักเข้ามาและตัดสินใจในการที่จะรัก ก็ดูดีๆด้วยนะครับที่อาจจะไป เจอรักที่เขามีเจ้าของครอบครองอยู่แล้วหรือเป็นคนที่ก็มีคนการคนคบอยู่แล้วนะครับเราอาจจะกลายเป็นตัวเลือกให้กับเขาก็ได้นะครับ King of Cups ราชาถือถ้วยนะครับ บางคนก็จะพบเจอกับคนที่เป็นพ่อไม้แม่ไม้ด้วยนะครับที่มีเข้ามาอย่างที่กล่าวนะครับบางทีอาจจะมาบอกสถานการณ์ว่าเป็นพ่อไม้แม่ไม้นะครับแต่ว่าอาจจะเป็นคนที่ยังมีปันตาผูกพันอยู่ยังไม่ได้ เป็นไม้แบบสมบูรณ์นะครับหรือว่ายังมีอะไรที่ เกี่ยวโยงคาราคาซังอยู่นะครับก็อาจจะเป็นคนที่ยังมีเจ้าของควบคุมอยู่นั่นเองนะครับอันนี้ก็ต้องดูดีๆด้วยนะครับคนโสดถ้าไปเจอกับคนที่ดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ที่เข้ามานะครับก็เช็คกันเรียบร้อยนะครับไม่ใช่ว่าจะมีเจ้าของควบคุมอยู่ตลอดนะครับแต่หมายถึงว่า ก็มีได้เป็นได้ทั้งคนที่เป็นไม้จริงๆนะครับที่เข้ามาสร้างความผูกพันให้เกิดขึ้นที่มีความเมตตาปราณีอบอ้อมอารีนะครับที่จะเป็นรักดีๆได้เช่นกัน แต่ ก็ระมัดระวังนะครับที่บางทีเพราะว่าป้ายเก้าถ้วยนี่ บางทีก็เจอกับคนที่เขามีอะไรอยู่ด้วยนะครับที่บางทีเราไปเป็นตัวเลือกหรือเป็นตัว สำรองให้ของใครเข้านะครับเพราะฉะนั้นถ้าคนที่ดูเข้ามาสร้างภาระผูกพันที่จะเข้ามาสานความผูกพันที่ดูแลบอกว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในทางไปทางผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็มีบอกกล่าวว่าเป็นพ่อไม้แม่ไม้อะไรอย่างนี้นะครับก็ให้พิจารณาอย่างรอบคอบเพื่อความปลอดภัยนั่นเองนะครับก่อนที่จะตัดสินใจรักลงไปนะครับเพราะบางทีพอตัดสินใจรักไปแล้ว อาจจะ เขามีเจ้าของอยู่แล้วก็เป็นสถานการณ์ของความรู้สึกผิดหวังได้ในทีหลังนะครับ แล้วก็ไปใบที่5นะครับในเรื่องของ สถานการณ์ของความผิดหวังที่จะเกิดขึ้นได้นะครับ4ถ้วยอย่างที่กล่าวมานะครับถ้าหากว่าไปเจอกับคนที่ ก็มีเจ้าของแล้วก็เป็นรักที่ทำให้เสียความรู้สึกนั่นเองนะครับก็ผิดหวังได้เช่นกันก็ระมัดระวังนะครับบางทีก็มายื่นให้ อยู่ตรงหน้าแล้วก็ไปหลงเชื่อแล้วก็เจอสถานการณ์เสียความรู้สึกได้นะครับส่วนบางคนนั้นนะครับคนที่โสดนะครับบางทีเพิ่งผิดหวังมาเสียความรู้สึกใน ไม่ได้ดังใจในความรักความสัมพันธ์นั่นเองนะครับบางทีที่หวังอยากจะคว้ามาครอบครองแต่ก็อยู่ไกลเหลือเกินเกินเอื้อมเกินความหวังนะครับแต่ที่หยิบยื่นมาให้อยู่ตรงหน้าบางทีก็สามารถคว้าไว้ได้นะครับแต่ก็ไม่คว้าเพราะอาจจะไม่ปรารถนาก็ได้ก็เลยไม่สมหวังในเรื่องของการที่จะมีรักไม่สมดังใจนั่นเองนะครับก็อาจจะทำให้เบื่อเบื่อเซ็งๆในเรื่องของความรักก็อยากนิ่ง เงียบๆอยู่นะครับก็เลยไม่อยากจะสานเรื่องความรักให้เดินหน้าต่อไปนะครับก็เลย ขอพัก รักษา สงบสติอารมณ์ให้เบิกบานใจก่อนดีกว่านะครับแล้วก็ว่ากันใหม่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่จะเสาะหากันต่อไปนั่นเองนะครับ ส่วน คู่รักคู่สัมพันธ์นะครับในช่วงนี้ก็มีการมองถึงคุณค่ากันในทิศทางที่ดีนะครับในความรักความสัมพันธ์นะครับ มีความเอื้ออาทรดูแลต่อกันในทิศทางที่ดีนะครับมีความโอบอ้อมอารีเข้าหากันแม้ว่าจะไม่มีความหวานความโรแมนติกอะไรในช่วงนี้นะครับสำหรับความรักของคู่รักนะครับของชาววันพุธกลางวันนะครับแต่ก็มีความเข้าใจซึ่งกันและกันในทิศทางที่ดีที่โอบอ้อมอารีนะครับแม้จะไม่มีลักษณะพฤติกรรม ที่มาสร้างความโรแมนติกอะไรที่หวานแหววไว้เกิดขึ้นก็ตามนะครับแต่ความห่วงใยความเอื้ออาทรในความรักความสัมพันธ์ก็มอบให้กันในทิศทางที่ดีนะครับส่วนบางคู่นะครับก็ถ้าว่า เกิดความรู้สึกไม่ค่อยดีไม่สดใสในความรักความสัมพันธ์นะครับถ้า สังเกตโดยอีกฝ่ายหนึ่งนั้นรู้สึกไม่ค่อยสดชื่นก็พยายามเสาะดูนะครับในเรื่องของ การที่จะทำความเข้าใจกันสอบถามนะครับเพื่อคุยกันปรึกษาหรือกันในความรู้สึกของแต่ละฝ่ายจะได้ปรับทัศนคติในทิศทางที่ดีในความรักความสัมพันธ์เพื่อให้เกิดคุณค่าในทิศทางที่ดีต่อกันนั่นเองนะครับก็อย่าปล่อยให้อีกฝ่ายหนึ่งนั้นคอยนั่งเหงาหรือบางทีก็มีการรอคอยกับ การที่อีกฝ่ายหนึ่งนั้นอาจจะไปทุ่มเทอยู่กับการงานนะครับแล้วก็อาจจะไม่ค่อยมาใส่ใจนะครับหรือ อาจจะไม่ค่อยดูแลหรือไม่ค่อย ให้ความสนใจในเรื่องความรักเท่าไหร่แล้วก็ปล่อยละเลยนะครับอาจให้อีกฝ่ายหนึ่งนั้นรู้สึกเบื่อเบื่อในความรักความสัมพันธ์นั่นเองได้นะครับอันนี้ก็ต้องพยายามดูด้วยนะครับคู่รักของเรานั้นมีความรู้สึกอย่างไรในแต่ละวันมีความเบิกบานแจ่มใสอยู่หรือเปล่านะครับถ้ารู้สึกว่าไม่ค่อยสดชื่นก็พยายามคุยกันปรึกษาหรือกันเพื่อให้รู้ถึงความรู้สึกของแต่ละฝ่ายในทิศทางที่ดีแล้วก็มอบความรู้สึกที่ดีๆเอื้ออาทรต่อกันดูแลด้วยการเอาใจใส่มอบความรู้สึกความรักที่ สดชื่นเบิกบานเข้าหากันนะครับก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเดินไปในทิศทางที่ดีนั่นเองนะครับไปทั้งหมดนี้ก็ มี ที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินเท่านั้นนะครับที่ไพ่ขึ้นมา ในไพ่8ดาบแล้วก็7ดาบนะครับแล้วก็5ถ้วยแล้วก็มีไพ่เดทขึ้นมาด้วยนะครับของชาววันพุธกลางวันนะครับก็ในการที่จะแก้เคล็ดนะครับก็ไม่มีอะไรแนะนำให้แก้เคล็ดนะครับเพราะว่า สิ่งที่ดีที่แก้เคล็ดที่ดีที่สุดก็คือการที่เรารักษา ศีลในทุกๆวันนะครับแล้วก็ปฏิบัติธรรมเรียกว่าให้เป็นผู้ที่มีศีลมีธรรมอยู่สม่ำเสมอนั่นเองนะครับก็จะเป็นการแก้เคล็ดที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งโดยที่ไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องเดินทางไม่ต้องเสียเงินนะครับใช้เพียงหัวใจเราเท่านั้นในการที่จะปฏิบัติในทุกๆวันนะครับก็จะ ดึงพลังที่ดีนะครับสร้างอารมณ์เราไว้สดใสในแต่ละวันการรักษาศีลห้าปฏิบัติธรรม5นะครับและก็การดูแลบริหารการงานด้วยการนำหลักของ ทางธรรมะในพุทธศาสนานะครับอิทธิบาท4นะครับมาใช้บริหารในเรื่องของการงาน นะครับให้เกิดความสำเร็จนะครับทุ่มเทอย่างเอาจริงเอาจังด้วยขยันเอาความใจใส่ในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็การปกครองระหว่างลูกน้องกับหัวหน้าหรือเพื่อนร่วมงานด้วยการนำพรหมวิหาร4เข้ามาดูแลด้วยก็จะทำให้ สถานการณ์ต่างๆก็เป็นไปในทิศทางที่ดีการงานธุรกิจก็เกิดความสำเร็จในทิศทางที่ดีนะครับรักษาศีลห้าปฏิบัติธรรมะก็เป็นการแก้เคล็ดที่ดีอย่างหนึ่งนะครับที่ ถ้าเรารักษาศีล ห้าในทุกๆวันปฏิบัติธรรมะ ในทุกๆวันนะครับเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะให้การเกื้อหนุนส่งเสริมเราในทิศทางที่ดีบางสถานการณ์นั้นเราคิดว่าไม่สามารถแก้ไขได้นะครับแต่เหมือนกับมีปาฏิหาริย์ก็มาช่วยคลี่คลายให้เราได้รับอย่างเหลือเชื่อนะครับนี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านนั้น ถ้าไม่ปล่อยปละละเลยในเรื่องของการรักษาศีลห้าปฏิบัติธรรมะก็จะเป็นสิ่งที่ดีในแต่ละวันนะครับนี่ก็คือ สถานการณ์ของการงานการเงินและก็ความรักในช่วง9วันนี้วันที่2ถึงวันที่10นะครับของ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับก็โดยประมาณนี้นะครับก็ขอให้วันจากวันพุธกลางวันทุกท่านมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ